เขาก็ทำแต่ละทีทำเหมือนกับแบบ ก็กล้ากลัวกลัว
เออ
<laughs>
ครับ
กลัวกลัวเดือดร้อนกลัวทำงานเยอะกลัวนู่นกลัวนี่ก็
อืม
ส่วน
เลยต้องตั้งดอกจันเอาไว้เพราะดอกจันนี่มันแหมมันสกรีนคนทีหนึ่งสมมติมาร้อยหนึ่งเนี่ยนะคุณคุณพิจารณาดอกจันทีเดียวเนี่ยผมว่าหายไปแปดสิบละ
ครับ เออใช่
นะอีกยี่สิบนะไปตกรอบสอง <laughs> อาจจะผ่านไปสักสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เออ
เออ
คือวันนี้วันนี้อาจจะ
อันนั้นที่
อาจจะชี้อีกอันหนึ่งให้อาจารย์กับพี่พี่บวยแล้วก็เผื่อ
ครับ อืม
ผู้ใหญ่ดูอยู่ก็คือถ้าจะปรับแก้จริงๆก็หนึ่งคือแก้กฎหมายซึ่งกำลังทำอยู่
ครับ เออ
นะครับสองก็คือการจัดสรรแบ่งส่วนให้แบงก์รัฐ
ครับ
แล้วก็ปรับปรับเกณฑ์ให้กับแบงก์รัฐเขาผ่อนคลายลง
อืม ครับ
แล้วก็ ปรับเรื่องตัวชี้วัดให้กับแบงก์รัฐเขา
อืม ครับ
แล้วก็คุ้มครองเจ้าหน้าที่เขา
ครับ
นะครับ
เออ
และสุดท้ายเลยเนี่ยง่ายๆเลยก็คือ ฝ่ายกำกับ กับฝ่ายตรวจสอบเนี่ย
ของแบงก์ชาติ
ก็เลยกำกับประเมินผลเนี่ย
ครับ
กับฝ่ายตรวจสอบเนี่ยทั้งของแบงก์ชาติและของกระทรวงการคลังเนี่ย
อืม อืม
รอบนี้ควรจะนั่งคุยกัน
อืม
เพื่อให้คนทำงานเขาอุ่นใจว่าเฮ้ย พอทำไปแล้วเดี๋ยวมาตรวจสอบอะไรเขาเนี่ย ถ้าเป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้ก็ต้องจบกันนะ
อืม ครับ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปถึงเวลา เอ่อฝ่ายกำกับก็อย่างหนึ่งฝ่ายตรวจสอบอย่างหนึ่งอันนี้คนทำงานคนทำงานลำบากจริงๆครับ
อืม ใช่ ๆ อันนี้เห็นด้วยเลยครับ
นะครับ จริงลำบากตั้งแต่ไม่ใช่พนักงานสินเชื่อนะ
แล้วก็ อืม
ลำบากยันไปถึง เอ็ม ดี เลย
อืม
อืม จะติดคุกเอาอะ อะฮะ ใช่ไหมครับ
ร้อนหมดถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมามันเดือดร้อนหมดครับ
อือฮึ
นะครับเชื่อนะครับ
คือก็คิดว่าถ้า ถ้าเป็นไปได้ลองไปดูซิว่าไอ้ภายใต้พรกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย มันจะสามารถออกระเบียบอะไรที่จะคุ้มครองผู้ปฏิบัติงานในการที่จะสนับสนุนสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการรายย่อยโดยเร็วนะครับ แล้วก็ผ่อนปรนได้มากที่สุดเนี่ย ผมว่าถือว่ามันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินทางการเงินเหมือนกันนะ เพราะว่าคนกำลังอดตายอยู่เหมือนกัน
ผมไม่แน่ใจนะพี่บ๊วยกับอาจารย์ครับ
นะฮะ ครับ
ขอนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าแบงก์รัฐเองเนี่ยเขาเขากล้าที่จะเข้าไปคุยกับทางสบสอะไรสบคเลยหรือเปล่า
อืม
สบคสบสนะ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
อะฮะ
อืม
คือคือเรื่องนี้จริงๆต้องจับมือกันจริงๆนะ
เออ
ครับ
ครับ
คือผู้ปฏิบัติก็ต้องกล้าที่จะมาบอกผู้มีอำนาจอะ
อืม
อืม
ว่าท่านครับ มันต้องช่วยอย่างนี้ครับแต่ว่าท่านต้องช่วยพวกผมอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
อืม
แก้กฎแก้ระเบียบคุ้มครองปรับเกณฑ์ลดการปรับเรื่องตัวชี้วัดเอ่อถ้าถ้าท่านช่วยผมอย่างนี้ เอ่อภาคปฏิบัติก็เดินหน้าเต็มกำลัง
อืม อืม
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอย่าง พูดถึงท่านนายกรู้หรือเปล่าประเด็นพวกนี้
ครับ
อืม
แล้วอย่างคุณไพลินเนี่ยก็น่าจะรู้สิ คุณไพลินถือว่าเป็นกุนซือใหญ่ของสบสนะ
ครับ
ไพลินชูโชติถาวรเนี่ย
ยังอยู่เหรอ
พี่อันนี้
อยู่
ครับ
มันเป็น
กับแบงก์มานาน
ไม่พี่พี่ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องแนวปฏิบัติอะพี่
<chuckles> อืม แนวปฏิบัติของคนทำงานครับ
ครับ
ของคนทำงานด้านสินเชื่อ
ใช่ซึ่งผมว่า
ฮะคุณไพลินไม่เคยเป็นแบงเกอร์
ผมว่าท่านไพลินหรือว่า ท่านไพลินหรือว่าท่านนายกไม่รู้นะ
<chuckles>
ครับ
อะฮะ ครับ
ผมว่าไม่รู้ไม่รู้ครับ
ท่าน แล้วบางทีทางกระทรวงการคลังเองเนี่ยก็
เออ
อืม
อาจจะไม่กล้าพูด
ครับ
ครับ
อืม
กระทรวงการคลังเนี่ยไม่พูดอยู่แล้วครับ
เรื่องนี้คือ
ครับ
เรื่องนี้จริ
อ๋อ
<chuckles> อืม
งๆผู้ปฏิบัตินะ
ครับ
อืม
อยากให้มีตัวแทนแบงก์รัฐเนี่ยซึ่งเขาก็มีสภารัฐสภาแบงก์รัฐอ่ะ
อืม
อ๋อ ๆ ๆครับ
เออสภาแบงก์รัฐเนี่ยผมว่าเป็นเวทีที่ดีที่สุดแล้วก็เออเอาประเด็นพวกนี้ไปไปบอกกับทางผู้ใหญ่
ครับอืม
นะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรฮะเอ่อแก้กฎหมายไปกฎระเบียบหลักเกณฑ์ตามไม่ได้แก้ผู้ใหญ่ก็เข้าใจว่าอ้าวแก้แล้วนี่
อืม
อืม
เออแล้วทำไมเงินมันไม่ไหล
เออ <laughs>
<chuckles>
ไอคนปฏิบัติก็โอ้กลัวมากเลยครับ
อืม ครับ
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมครับ เอส เอ็ม อี คราวนี้ก็ด่าด่าใครล่ะครับ
เออ
ด่าไปนู่นเลย
ใช่ คือตอนนี้เอสเอ็มอี
ท่านนายกช่วยเลย
มัน มันไม่มีเสียงจะด่าอะไรแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่า
อืม
เอส เอ็ม อี ก็ค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ เงียบเหลือเกินนะ
แรงหมดแรง
<chuckles> หมดแรงแล้วอะ
หมดแรง
อะฮะ เออ ครับ
จริงๆย้อนกลับมาที่ตรงนี้ครับย้อนกลับมาที่เมื่อกี้อาจารย์นรักษ์พูดถึงแบงก์ชาติเปิดเวทีเนี่ย
แต่ก็ อืม
จริงถ้าจะให้ฝากก็คือเอ่อเปิดเวทีเนี่ยก็จะได้ข้อมูลชุดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าคนที่เชิญไปเนี่ยก็จะมีหมวกมีตำแหน่ง
อือฮึ อือฮึ
คนที่มีหมวกมีตำแหน่งรับรองรับประกันเลยครับไม่กล้าพูดนะครับ
ครับ
อืม
พูดไปนกาทีฟกับองค์กรก็ไม่ได้พูดไปเดี๋ยวมีปัญหา
ครับ
ครับ
วันหลังไปประชุมอีกทีก็ไม่ได้
อืม
ก็จะได้ข้อมูลหนึ่งชุด
อืม
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องแอบทำแบบพี่บ๊วยกับอาจารย์เนี่ยแหละ
อืม ครับ
ก็คือลงไปสัมภาษณ์สอบพูดคุยเลย
อา
ไปคุยกับผู้ประกอบการเลย
อืม
นะครับไปคุยในตลาดสดนะครับไปคุยกับรถเข็นไปคุยกับเนี่ยร้านค้าเล็กๆเนี่ย
ครับ อืม อือฮึ
อันนี้ของจริงแน่นอน
ครับ
นะครับของจริงแน่นอนครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าอยากได้ข้อมูลจริงต้องต้องเหนื่อยหน่อยลงสนามหน่อย
ครับ อืม
ไม่ต้องบอกด้วยมาจากไหนอะก็
อือ
ไปคุยเลยครับนะครับ
อืม ถ้าไม่ ไม่รีบทำอย่างนี้เนี่ย เอ่อ อนาคตอันใกล้นี้เราจะได้เห็นการสวดบังสุกุลผู้ประกอบการรายย่อยแบบหมู่อะนะ บังสุกุลหมู่ <chuckles> ครับ ก่อนที่จะ
ก็เมื่อกี้ผู้ประกอบการในคลิปก็บอกว่าเอามีดแทงศพแทงคน
ใช่
อืม
ตายแล้ว
อืม
ใช่ คือเป็นศพกันไปแล้ว ยังถูกกระซวกอีกอะ อะฮะ
โอ้มันฟังแล้วมันเจ็บปวดมากนะเจ็บปวดแทนจริงๆนะ
ครับ อืม ใช่